สวัสดีครับดีกับ PK Audio นะผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ มีมาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ของแท้นะครับ ด้านในสวยกิ๊บเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับใช้งานปกติทุกอย่างแกะให้ดูแล้วนะครับ หายากมากนะครับ ด้านในแบบนี้สวยๆนะครับ อ่า ตัวนี้ขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ รับเองได้นะครับ นวนครนะครับ ผมปทุมธานีนะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับโอ้โห ครับตัวนี้นะเป็นตัวนำเข้านะครับผมสภาพสวยเดิมๆทุกอย่างนะครับ สายอะไรเดิมหมดท่านดูเหมือนกับโอ้กิฟเลยเหมือนกับมือหนึ่งอะครับ ครับสภาพสวยมากดูด้านในอารมณ์อะไรนะใช้งานน้อยมากครับ ของดีมีคุณภาพ ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ถอดให้ดู นะครับ ด้านในมีตัวทีแล้วก็ตรงนี้เป็นแหวนดำนะ ของแท้ส่วนมากถ้าเดิมๆมันจะมีแหวนตรงนี้มาลองมาหนึ่งตัวนะแหวนรองเนี่ยทุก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 รุ่น นะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับมันจะไม่เหมือนของก๊อฟท่านลองแกะของก๊อฟมาใส่ได้เลยมันมันใส่กันไม่ได้นะครับคนละเกลียวกัน เกลียวมันจะห่างใหญ่กว่าของก๊อฟเกลียวมันจะเล็กนะฮะรูมก็จะใหญ่กว่าของแท้นะ นะครับเนี่ย รูมันใหญ่กว่าของก๊อฟแล้วเกลียวมันก็ใหญ่กว่านะครับใส่กันไม่ได้ผมลองแล้วนะครับผม นะครับเดิมๆทุกชิ้นทุกอย่างนะ สภาพสวยกิ๊บเลยใช้งานปกตินะครับผม <coughs> เดี๋ยวเราจะลองไฟก่อนนะลองไฟคือสัญญาณมาแต่จะปิดเสียงไว้ไม่ให้เสียงเพราะเสียงมันจะมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร อ่ะ เสียงเพลงมันจะมีลิขสิทธิ์นะฮะอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะคือเสียงมาทุกช่องนะครับ นะครับมาทุกช่องนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงให้ฟังนะแต่ว่าจะลองให้ว่าเออเสียงมาอะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวให้สังเกตดูไฟนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดให้สังเกตดูไฟนะ อ่าดูนะครับ ไฟมาสองข้างแล้วนะครับผม อืม นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะลองให้เอายังไงดีทีละข้างเนาะ อ่าประมาณนี้ทีละข้างนะครับ
แต่เจ้ามองมา
นะครับ ข้างบน
หัวใจ
นะครับ เดี๋ยวกำลังให้ทีมงานคัดเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วครับ แล้วก็จะเอาไม่เหมือนกันนะครับมาถึงจะลงได้ ก็คือยากเหมือนกันนะครับ บางท่านบอกเอาผมไปเปิดนะลองแล้วมันเปิดได้แค่รอบเดียว รอบต่อไปคือไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ ไอ จี ทุกอย่างนะครับ ตอนนี้เพลงซ้ำกันแทบไม่ได้แล้วนะครับ อาจจะต้องมีการหลบนะครับ หลบอะไรที่มัน คืออาจจะเปิด test ครึ่งเพลงหรืออะไรมาเนี้ยอาจจะต้องเป็นไฟล์นะครับ ของตัวเองนะครับผมกำลังให้ทีมงานทำแล้วนะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับลิขสิทธิ์บางตัวมันจะมีเมลเด้งมาหาผมเลยนะครับผมเขาจะขออ่าเหมือนกับ serial หรือใบรับรองอะไรต้องส่งเมลให้เขาดูนะครับ <coughs> รายละเอียดมันเยอะนะครับผมอ่าส่วนท่านไหนที่จะ ถ้าท่านบอกว่าเพลงไม่มีลิขสิทธิ์เอาไปเปิดได้เลย ก็เดี๋ยวผม หรือท่านซื้อแฟลชไดรฟ์ก็ได้นะครับ ส่งมาให้ผมเลยเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้นะครับผมเอาใส่แฟลชไดรฟ์มาได้เลยนะครับ เป็นเพลงเป็นเพลงนะฮะถ้ามันเปิดลงได้เดี๋ยวผมเปิด test ให้หมดเลยนะครับผม แต่ถ้ามาอยู่ที่มา test เองอะไรเองเล่น test ได้เต็มที่ครับจะเอาช่องไหน channel ไหนยังไงเล่นได้หมดนะครับผมไม่มีปัญหาถ้าไม่ได้บันทึกลง YouTube นะ เล่นได้หมด มาบ้านมา test มาเองได้เลยครับ สภาพนี้หายากครับผม โอเคนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ <coughs> นะครับ หายพักหนึ่งครับ ป่วยไป สิบ สิบกว่าวันนะครับผม อ่าอาการเพิ่งดีขึ้นนะครับ โอเคเนาะ ท่านไหนสนใจฝากด้วยครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ